เปิดบ้านริมน้ำแควเยาวเรศ นิสากร วัย แปดสิบ ปี อดีตนางงามสไบทิพย์ บั้นปลายชีวิตสบาย วเรศ นิสากร มักเขียนเป็น นิสากร เป็นนักแสดงชาวไทย เจ้าของฉายาเพชราสองในอดีต เนื่องจากมีส่วนคล้ายนางเอกเพชราชวราช เจ้าของรางวัลเมขลา มัสยา แหวนทองเหลือง และอีสา และเคยได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงรางวัลโทรทัศน์ทองคำครั้งที่หนึ่ง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า สำหรับเยาวเรศ นิสากร เป็นอีกหนึ่งนักแสดงอาวุโสที่เคยโด่งดังเป็นอย่างมากค่ะ ที่ปัจจุบันอายุ แปดสิบ ปีแล้ว โดยตลอดระยะเวลาที่อยู่ในวงการบันเทิงมานั้น เยาวเรศได้สร้างผลงานเอาไว้มากมาย จนถึงตอนนี้แม้ว่าจะอายุมากแล้ว แต่ว่าเยาวเรศก็ยังคงมีรับงานละครอยู่บ้าง แต่ว่าชีวิตส่วนใหญ่ก็ขอพักผ่อนและทำในสิ่งที่ชอบ เพราะว่าที่ผ่านมานั้นทำงานตลอดเลย เกิดที่จังหวัดนครสวรรค์วันที่ สิบเอ็ด เมษายน สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ ชื่อจริงคือพวงเพ็ญแสงสว่างวัฒนา บิดาเป็นนักการเมืองของจังหวัดและเป็นที่ปรึกษารองนายกรัฐมนตรีประมาณอดิเรกสาร รวมทั้งเจ้าของธุรกิจห้างแสงอรุณ ข้างโรงหนังควีนวังบูรพา ซึ่งเป็นห้างสรรพสินค้าใหญ่ที่สุดแห่งแรกในย่านนั้นก่อนมีห้างเซ็นทรัล จุดเริ่มต้นของการเข้าสู่วงการบันเทิงนั้น เยาวเรศได้รับตำแหน่งรองอันดับหนึ่งนางงามสไบทิพย์ งานแสดงสินค้าไทยณวังสลาลม โดยใช้ชื่อเยาวเรศ นิสากร จบชั้นมัธยมปีที่หกจากโรงเรียนราชินีสามเสน เริ่มทำงานเป็นครูพิเศษสอนพิมพ์ดีด โรงเรียนเขมสิริอนุสรณ์ พร้อมกับช่วยงานที่ห้างแสงอรุณในฐานะพนักงานธรรมดากินเงินเดือนเดือนละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท เมื่อรัฐเศรษฐภักดี ผู้กำกับการแสดงได้พบพนักงานพวงเพชร นอกจากนี้เยาวเรศยังเป็นเจ้าของธุรกิจรีสอร์ทอย่างสตาร์ฮิลริเวอร์แควร์รีสอร์ทที่อำเภอไทรโยคจังหวัดกาญจนบุรี โดยเปิดเมื่อเดือนตุลาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ที่ผ่านมา ซึ่งที่นี่นอกจากจะเป็นรีสอร์ทแล้ว ยังถือว่าเป็นบ้านอีกหลังหนึ่งของเยาวเรศเลย เพราะว่าเธอนั้นหลังจากที่อายุมากแล้วไม่ค่อยรับงานละครก็กลับไปบริหารธุรกิจของตัวเอง และได้พักผ่อนไปในตัว มีบริการห้องพักมากมาย บรรยากาศก็ดีรีสอร์ทอยู่ติดริมแม่น้ำแควเลย บั้นปลายชีวิตมีธุรกิจที่ช่วยสร้างรายได้มากมายแม้ไม่ต้องทำงานหนัก